สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเล่คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่นที่ สอง ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับทีมฮิเมจิกันอีกแล้วครับเมื่อวานฮิเมจิพ่ายเสียเซตแรกให้กับคู่แข่งไป แต่สุดท้ายก็ชนะได้ สามต่อหนึ่ง แล้ววันนี้นัดล่าสุดบุ๋มบิ๋มก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับทีมฮิเมจิเอาชนะทีมคู่แข่งไป สามศูนย์ แบบปังๆครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงความน่ารักของสาวไทยของเรา ที่กองเชียร์ที่นั่งชมในสนาม หรือว่าจะเป็นแฟนๆที่การแข่งขันก็คงจะประทับใจในความน่ารักความมีนักกีฬาของสาวไทยของเราครับ อย่างบุ๋มบิ๋มช็อตนี้เธอตบบอลไปโดนตัวของคู่แข่งแบบจังๆเลยครับทำให้คู่แข่งล้มลงไปเลย หลังจากนั้นบุ๋มบิ๋มก็รีบโผเข้ามายกมือไหว้เพื่อเป็นการขอโทษทันทีทันใดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นบุ๋มบิ๋มเธอก็ข้ามแดนไปช่วยประคองด้านคู่แข่งที่โดนบอลของเธอด้วย นี่แหละครับถือว่าเป็นความน่ารักของสาวไทยจริงๆ ที่เห็นแล้วก็เป็นน้ำใจนักกีฬาที่สุดยอดมากๆเลยครับ นอกจากฝีไม้ลายมือแล้ว แต่น้ำใจนักกีฬาความนอบน้อมต่างๆ ยังสุดปังด้วยครับสำหรับสาวไทยของเรา ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยจริงๆ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆเลยครับ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลอย่างที่เราได้รับชมกัน ถือเป็นความน่ารักของสาวไทยของเราที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆครับ